การมาฉายในโปรเจกต์ Unlock Indie เนี่ยก็ จริงๆก็ไม่ ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะฮะมันเป็นคล้ายๆกับว่าฉายให้กับคนที่แบบว่าอาจจะพลาดในตอนที่ฉายในโรงครั้งแรกนะฮะ แล้วก็มาคิดอีกทีหนึ่งก็คือมันก็ดีตรงที่แบบว่าปกติแล้วเนี่ยหนังเนี่ย มันมีโอกาสน้อยมากที่จะมาฉายในโรงมารีรันอีกครั้งเนี่ย ซึ่งการที่เรามาฉายแบบ ได้ต่อเนื่องอ่ะก็คือที่ผ่านมามันก็มีฉายทั้งเทศกาลหนังอาเซียนใช่ไหมที่ผ่านไปแล้วก็มันมี Unlock Indie อีกจะว่าไปมันก็น่าภูมิใจอยู่ฮะที่หนังเนี่ยมันไม่ได้ฉายจบแค่ครั้งเดียวครับหนังทั้ง3เรื่องเนี่ยจริงๆก็จะว่าไปเนี่ยมันไม่ได้ถูกดีไซน์มาตั้งแต่แรกนะครับว่าเป็นไตรภาคมันค่อยๆทำมานะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกันชัดเจนมากที่สุดก็คือมันพูดถึงวิถีชนบทนะครับแล้วก็ ทั้ง3เรื่องเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับข้าวนะฮะเป็นหลักอยู่มันมีเรื่องเกี่ยวกับชาวนานะครับจริงๆเนี่ยที่มันมองเป็นไตรภาคเนี่ยมันอาจจะเป็นไอเดียของทางโปรดิวเซอร์นะที่เขาแบบว่าพอเขาเห็นหนังทั้ง3เรื่องเนี่ยมันถูกทำออกมาแบบต่อเนื่องกันนะครับเขาเลยมองว่ามันเป็นไตรภาค จริงๆเหมือนกับการปิดฉากชีวิตได้เลย <laughs> มันเป็นไม่ใช่ละเป็นการ ถือว่าปิดบทของชีวิตเราอะที่เราทำหนังเกี่ยวกับ ชาวนาเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะฮะ แล้วก็ถ้ามันปิดฉากตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ดีที่ว่าเราอาจจะได้ทดลองเริ่มทำ chapter ใหม่ซีรีส์ใหม่อะไรต่อไปได้ฮะ